สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคน สวัสดีครับ โอ้ ตื่นเต้นมากๆเลยครับผม
ปลดปล่อยมันออกมาทุกคนอ่ะทีหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอเคนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะครับได้คุณโทมัสมาอยู่กับเราบนเวทีแห่งนี้นะฮะแต่ว่าเห็นว่าคุณโทมัสเนี่ยก็คือสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่งด้วย
ได้ครับผม
กี้ทักทายคนดูแบบปกติแล้วผมว่าขอทักทายแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหมฮะ
ได้ครับผมก็เพิ่งแบบ ฝึกมา สักนิดเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อ่าโอฮัตสึนิ กุราซาริ วตาชิวะโทมัสเดส เด็กซันโต นิปปอนฮากุบังคอก私を招待してくださり誠にありがとうございます แปลว่าสวัสดีครับพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณทาง Dex และ Nippon Haku Bangkok ที่ ให้เกียรติผม เชิญมาในงานนี้ด้วยครับ
โอเคนะครับผมขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับ ใครมีอะไรชูขึ้นมาสูงๆชูขึ้นมาสูงๆแต่อย่าบังคนข้างหลังนะโอเค วันนี้แล้วทางคุณโทมัสมาอยู่กับเราในงานครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ที่จะได้เจอกันกับงานที่เป็นการรวมมหกรรมคนชอบอนิเมะครับ
ครับคือรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ทางANIMONIUM 2026 นี้ได้ชวนผมมาครับในงาน Press Conference นี้ผมก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยส่วนตัวผมแล้วว่าผมแบบก็เป็นคนที่ชื่นชอบใน culture ของญี่ปุ่นอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะแบบการสร้างเรื่องหรือว่าแบบลายเส้นที่เขาแบบได้ผลิตออกมา ก็รู้สึกว่าเป็นแบบ FC มากๆ แล้วก็ แบบวันนี้ก็คือได้รับอะไรไปเยอะมากๆเลยครับแบบได้ รู้ว่าแบบเอ้ยหนังที่จะฉายหรือว่าแบบมีอะไรที่อยู่ในงาน ANIMONIUM ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบอยากให้พี่ๆทุกคนติดตามนะครับ
โอเคนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวอยากจะให้ชวนทุกๆคนไปที่งาน ANIMONIUM 2026 หน่อยครับว่าต้องทำยังไงบ้างครับ
ฮัลโหลได้เลยครับผมก็ <laughs> ครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากมาในงาน ANIMONIUM ในวันที่ 6-8 เดือน 2 นี้นะครับ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เอ้ยสามารถซื้อ ticket ได้ที่ Ticket Melon นะครับ แล้วก็ search คำว่า ANIMONIUM 2026 นะครับ ก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมเลยนะครับผม แล้วก็
อืม
ยังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษอีกด้วยครับนั่นก็คือ
ใช่
Super Early Bird Ticket นะครับก็คือจะสำหรับวันศุกร์นะครับก็จะเป็น 200 บาท แล้วก็วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็จะอยู่ที่ 250 บาทครับก็ถ้าเกิดว่ามีใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ ANIMONIUM ก็สามารถเข้าเว็บ www.animonium.com ได้นะครับ
โอเค ขอบพระคุณมากเลยนะครับ คุณโทมัสอยู่กับเราตรงนี้อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยฮะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณโทมัสพักผ่อนด้านล่างก่อน